สวัสดีครับนักศึกษาครับผมสำหรับในชุดวิชานี้นะครับกับผมนะครับอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรดารณีศักดิ์สิริผลครับผมท่านเป็นอาจารย์นะครับที่วันนี้จะมาถ่ายทอดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทยสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษนะครับผมสำหรับในประเด็นแรกครับอาจารย์ครับผมมีเรื่องที่จะสอบถามท่านอาจารย์ก็คือ
ค่ะ
ให้อาจารย์นะครับช่วยให้คำนิยามหน่อยครับเกี่ยวกับคำว่าผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษครับผมว่าหมายความว่าอย่างไรครับอาจารย์
โอเคค่ะนะคะสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษนะคะจะเป็นผู้เรียนกลุ่มหนึ่งนะคะที่เราเรียกว่าเป็นผู้เรียนที่อาจจะไม่สามารถพัฒนาความสามารถได้เท่าที่ควรนะคะจากการจัดการเรียนการสอนตามปกติวิธีการสอนปกติหรือวิธีสอนทั่วๆไปที่เราสอนเด็กทั่วๆไปนะคะที่เขาสามารถเรียนรู้ได้นะคะตามระดับอายุนะคะ แต่ว่าเด็กผู้เรียนกลุ่มนี้นะคะที่เขาไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้เท่ากับผู้เรียนทั่วๆไปเนี่ยเนื่องจากมาเขามีความบกพร่องในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของร่างกายนะคะสติปัญญาสังคมนะคะหรือการเรียนรู้แล้วก็รวมไปถึงกลุ่มของเด็กปัญญาเลิศหรือผู้เรียนปัญญาเลิศหรือผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษด้วยนะคะ
อืม อ๋อ
ค่ะก็จะคลุมไปทั้งหมดเลยที่เราเรียกว่าผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ
ก็หลักๆคือมี3ด้านนะครับก็คือจิตใจนะครับอารมณ์สังคมแล้วก็เรื่องของการเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
นะครับรวมครอบคลุมไปถึงคนที่มากกว่าปกติด้วยเราก็จะสามารถดูแลเขาได้ด้วยเหมือนกันตามหลักการ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
นะครับแล้วปัจจุบัน เด็กไทยที่ท่านอาจารย์ประสบมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในปัจจุบันนี้นะคะเราจะพบว่าการก้าวเข้าสู่ในเรื่องของการเรียนรวมเนาะเป็นสิทธิเป็นโอกาสนะคะเป็นความเสมอภาคเป็นความเท่าเทียมกันในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเราก็จะพบว่าเด็กกลุ่มนี้นะคะก็จะอยู่ในห้องเรียนหรือในชั้นเรียนทั่วๆไปเหมือนกันค่ะเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ อ่า แสดงว่าต้องมีลักษณะที่ไม่ต่างจากคนที่ปกติมากนักเขาถึงจะไปเรียนรวมได้
โอ้จะมีหลากหลายค่ะนะคะในความหมายของการเรียนรวมเนี่ยคือหมายความว่าเด็กมีโอกาสที่จะได้เรียนเคียงบ่าเคียงไหล่นะคะกับเพื่อนๆทั่วๆไปนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการที่เราเรียกว่าการเรียนรวมเนี่ยก็คือในส่วนของเด็กที่หนึ่งก็จะได้รับการจัดการศึกษานะคะอย่างเท่าเทียมเสมอภาคนะคะเรียนกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันนะอยู่ในห้องเรียนทั่วๆไปในโรงเรียนปกตินะคะที่เราเรียกโรงเรียนทั่วไปเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ใกล้บ้านแต่เขาจะได้รับการจัดบริการในเรื่องของการพัฒนาความสามารถหรือความต้องการจำเป็นพิเศษของเด็กแต่ละบุคคลด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ อ่า ครับ อ๋อ ครับ อ๋อแสดงว่าในวันนี้ที่นักศึกษาจะได้ทำความเข้าใจนะครับก็คือ เวลานักศึกษาไปสอนภาษาไทยแล้วไปเจอนักเรียนนะครับที่
ค่ะ ค่ะ
มีความต้องการพิเศษนะครับตามนิยามที่ท่านอาจารย์ให้ไว้เนี่ยจะได้รู้กลวิธีต่างๆและรู้จักเขาดีพอด้วยเพราะวัตถุประสงค์ของการเรียนรวมก็คือสักวันหนึ่งเมื่อเขาเติบโตขึ้นไป
ค่ะ
เขาก็ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนะครับให้เทียบเท่ากับคนปกติให้ได้มากที่สุด
ค่ะใช่ค่ะตามศักยภาพเต็มตามศักยภาพของเด็กแต่ละบุคคลเลยอะค่ะ
ถูกไหมครับอาจารย์ครับ อืมครับโอ้เป็นที่น่าสนใจมากๆเลยครับมาประเด็นที่2ครับอาจารย์ครับในส่วนของการจำแนกประเภทของกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยครับ เรามีการแบ่งประเภทของผู้เรียนกลุ่มนี้ออกมาเป็นประเภทอย่างไรได้บ้างครับผมกี่แบบ
ในเรื่องของการกำหนดประเภทเนี่ยจะต้องบอกว่าจะมีในส่วนของเราพูดถ้าเราพูดในประเด็นของทางการศึกษานะคะกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจะกำหนดในเรื่องของหลักเกณฑ์การกำหนดประเภทของเขาเรียกว่าคนพิการทางการศึกษาเห็นไหมคะพอคนพิการปั๊บจะมีต่อในเรื่องของคนพิการทางการศึกษานะคะก็คือเพื่อเราจัดกลุ่มจัดประเภทของเด็กทางการศึกษาเนี่ยเพื่อที่จะจัดบริการในเรื่องของการศึกษาให้สอดคล้องกับการเรียนรู้หรือความต้องการจำเป็นของเด็กแต่ละบุคคลนะคะก็จัดออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
กลุ่มหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าคนพิการทางการศึกษา
ครับ
นะคะหรือเด็กที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของเด็กที่มีความบกพร่องนะคะกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของ
ครับ
ผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ
อ่าโอเค
นะคะ
แสดงว่าบกพร่องก็คือไม่ถึงเกณฑ์ที่ควรจะเป็น
ใช่ค่ะ
ใช้เกณฑ์ตรงนี้ง่ายๆก็ได้นะครับแบบที่สองคือสูงกว่าที่เกินจะเป็น
ใช่ค่ะ
ทีนี้ผมถามว่าสูงกว่านะครับอันนี้คือถามเป็นนอกสคริปต์นะครับอาจารย์
ค่ะ
สูงกว่านี่คือเรียนรู้ได้เร็วอย่างนี้เหรอครับหรือว่า มีพลังมากพิเศษในการเรียนรู้อย่างนี้เหรอครับอาจารย์
ค่ะ เดิมเนี่ยเราเรียกว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มปัญญาเลิศแล้วกันเนาะนะคะกลุ่มปัญญาเลิศเนี่ยก็จะมีนิยามนะคะ
อ๋อ ครับ
นิยามของกลุ่มปัญญาเลิศนะคะไม่ใช่แต่เฉพาะแต่ว่าจะต้องมี IQ สูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะสูงกว่าปกติหรือว่าจะต้องมีในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
จะมีในเรื่องของการทำสิ่งใหม่ที่เกิดคุณประโยชน์แก่มนุษยชาติอะไรประมาณนี้นะคะ
อ๋อ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนที่เราจะต้องไปดูเรื่องของนิยามของคำว่าปัญญาเลิศนะคะกับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษนะคะ
ครับ อ่า
แปลว่าเขามีความโดดเด่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ
อืม
หรือว่าอาจจะมากกว่าเนี่ยนะคะในเด็กทั่วๆไปนะคะอย่างเช่นเด็กบางคนเนี่ยอาจจะเก่งในเรื่องของกีฬา
ครับ อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
เด็กบางคนอาจจะเก่งในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์เด็กบางคนอาจจะเก่งในเรื่องของภาษาอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะนั้นเราก็จะ
อ่า ครับ
ได้ยินข่าวเนาะนะคะว่าโอ้อายุเท่านี้แต่การใช้ภาษาหรืออะไรการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาเนี่ยเขาไปเร็วมากค่ะ
อ่า อืมก็อาจจะเนื่องมาจาก ปัจจัยที่จากตัวของเขาเองหรือสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ซึ่งผมก็สัมผัสเห็นถึงบางอย่างนะครับพอดีมีลูกสาวเหมือนกัน
ค่ะ
ทำไมบางครั้งเขาใช้ภาษาแปลกๆอันนี้น่าจะเป็นจากสิ่งแวดล้อมหรือสื่อที่เขาดูใช่ไหมครับแต่ถ้าเขามาจากการที่เขามีความสามารถพิเศษแบบทางด้าน
อ่าอ่า อ่า อืม
กีฬาหรือการ
ค่ะ
ความคิดสร้างสรรค์ก็อาจจะมาจากสภาพแวดล้อมหรือตัวเขาเองเนี่ยก็มีเหมือนกันมีเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ทาเลนต์ใช่ไหมครับอะไรทำนองนี้เนาะ
ใช่ค่ะค่ะอ้าวเป็นเด็กที่เขาเรียกว่าส่วนหนึ่งนะคะก็คือในเราเรียกว่าเด็กในเนื้อในตนเนาะนะคะก็คือตัวตนของเขาที่เขามีพรสวรรค์เราเรียกว่ามีพรสวรรค์ทางด้านนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าโอ้เด็กบางคนเนี่ยไปได้เร็วมากนะคะเร็วกว่าเด็กในวัยเดียวกัน
ใช่ไหมครับ อ่า อืม อืม โอเคเพราะฉะนั้นหน้าที่ของครูหรือนักศึกษาที่เรียนในวิชาเนี่ยก็จะ
ค่ะ
ทำความเข้าใจนะครับว่าเราจะเตรียมตัวหรือวางแผนยังไงหรือทำความเข้าใจกับเขาว่าเราจะส่งเสริมยังไงไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ต่ำกว่ามาตรฐานนิดนึงนะครับหมายถึงเรื่องของ
ค่ะ ใช่
ความ เด็กพิเศษนะครับหรือสูงกว่ามาตรฐานเราก็จะเข้าใจของสิ่งเหล่านี้กับผู้เรียนมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อเราได้เติมเต็มตามศักยภาพที่เขามี
ค่ะ อืม ใช่เลยค่ะ
นะครับ ทีนี้มาดูในประเด็นถัดมาครับอาจารย์ พอเขามีระดับความสามารถต่างๆของเขาเนี่ยทั้งสูงกว่าปกติกับที่ต่ำกว่าปกติ
อืม
รูปแบบการจัดการศึกษาก็ต้องไม่เหมือนกันแน่นอนเลย
อ่า
แล้วอันนี้ถามเพิ่มเติมเลยว่าแล้ว รูปแบบของทางกระทรวงศึกษาธิการปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีนโยบายในเรื่องของการเรียนรวมด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วคุณครูในโรงเรียนหรือครูที่จัดการศึกษาเนี่ย จะต้องมีรูปแบบอย่างไรครับอาจารย์
อย่างไรใช่ไหมคะค่ะเมื่อกี้นี้เราพูดถึงเรื่องของบุคคลหรือผู้เรียนที่เป็นกลุ่มปัญญาเลิศกับผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้า ลงมาอีกนิดนึงก็เป็นผู้เรียนทั่วๆไป
อ่าใช่
นะคะที่เขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้สามารถเรียนรู้ได้ เป็นปกติที่คุณครูสอนตามพัฒนาการนะคะกับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นผู้เรียนที่มีความบกพร่องนะคะ
ตาม อ่า ตามพัฒนาการ อ่า
ผู้เรียนที่มีความบกพร่องเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะจัดกลุ่มคนกลุ่มนี้นะคะไว้9ประเภท
ครับ โอ้อ่า <laughs> โอ้
นะคะค่ะนะคะ อาจจะจัดต่างจาก เขาเรียกว่าหน่วยงานอื่นๆนะคะ
โอ้ครับ
แต่9ประเภทเนี่ยเป็น9ประเภทที่แบบเป็นความบกพร่องที่เราจะจัดบริการในเรื่องของการศึกษานะคะประเภทแรกก็จะเป็นบุคคลที่มีหรือผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางด้านการเห็นนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นตาบอดตาเลือนราง
อ๋ออ่าโอเค
นะคะ กลุ่มที่2ก็จะเป็นบกพร่องทางการได้ยิน
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มถ้าเราแยกก็เป็นหูหนวกหูตึง
ครับ
นะคะ กลุ่มที่3ก็จะเป็นกลุ่มที่มีความบกพร่องในเรื่องของ ร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ
อืม
กลุ่มที่4ก็จะเป็นบกพร่องทางสติปัญญา
ครับ
นะคะกลุ่มที่5ก็จะบกพร่องทางการเรียนรู้ ค่ะกลุ่มที่ 6 ก็จะเป็นบกพร่องทางภาษาและการพูด
อ๋อ ครับ
กลุ่มที่ 7 ก็จะเป็น บุคคลที่บกพร่องในเรื่องของพฤติกรรมหรืออารมณ์
โอ้
8 ก็จะเป็นบุคคลออทิสติก
ครับ
แล้วก็ 9 ก็จะเป็นบุคคลพิการซ้อนนะคะทั้งหมด
พิการซ้อนโทษทีนะครับพิการซ้อนคือหลายๆอย่างรวมผสมกัน
ค่ะ ซ้อนก็คือมากกว่านะคะมากกว่า1ขึ้นไปเช่น
อืม
บางคนก็จะตาบอดด้วยนะคะที่เราเรียกว่าตาบอดหูหนวก
ครับอาจารย์
นะคะบางคนก็จะเป็นหูหนวกด้วยบกพร่องทางสติปัญญาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นเราเรียกว่า
ครับ ซ้ำซ้อน
พิการซ้อนนะคะเมื่อสมัยก่อนเราก็จะเรียกพิการซ้ำซ้อนนะคะ
อ๋อ
ปัจจุบันเราก็จะใช้คำว่าพิการซ้อนนะคะที่เป็นอย่างเป็นทางการ
โหงั้นก็มีถึง9แบบ
ค่ะ ค่ะ
รูปแบบที่คุณครูหรือนักศึกษาที่ประกอบวิชาชีพครูอยู่เนี่ยครับ
ค่ะ
จะต้องจัดให้ก็ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนค่ะสอดคล้องให้สอดคล้องกับความบกพร่องของเด็กแต่ละคนแต่ละประเภทด้วย
โอ้โห
แต่ละประเภทยังไม่พอต้องแต่ละบุคคลด้วยนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าประเภทเดียวกันเนี่ยแต่ในเรื่องของความบกพร่องระดับของความบกพร่องก็อาจจะต่างกันอย่างเช่นบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญานะคะบางคนก็อาจจะระดับเล็กน้อยบางคนจะระดับปานกลางบางคนก็ระดับมากและบางคนก็อาจจะระดับรุนแรงเพราะฉะนั้นแต่ละเขาเรียกแต่ละประเภทเนี่ยก็จะแตกต่างกันแล้วก็แต่ละบุคคลก็ต่างกันอีก
อืม โอ้โห
เพราะฉะนั้นเราอาจจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของวิธีการที่จะไป
จัดการ
จัดการศึกษานะคะ
ครับ
ค่ะ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปถัดไปนะครับว่าเราจะจัดการศึกษาในรูปแบบต่างๆอย่างไรได้นะครับสวัสดีครับ
นะคะ ค่ะ